สวัสดีค่ะ มาดูวิธีการทำน้ำพริกมะขามนะคะ ทุกคนล้างให้เรียบร้อยแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกต่อการตำค่ะ มีหลายคนนะคะ อยากรู้วิธีการทำน้ำพริกมะขามสูตรของแม่ส้มค่ะ หั่นแบบนี้นะคะให้หมดเลย เสร็จแล้วเราก็ค่อยนำไปตำ อันนี้เป็นส่วนผสมนะคะ พริกแล้วก็กระเทียมด้วย ตำมะขามก่อนนะคะ แยกกันนะคะ ตำมะขามให้ละเอียดค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆตำนะคะ แบ่งตำเป็น 2-3 ครั้งก็ได้ค่ะ ตำเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆตำแบบนี้ให้ละเอียดนะ ตำเสร็จแล้วตักแยกออกมาค่ะ นี่ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักแยกออกมา มะขามที่ใช้ต้องเป็นมะขามอ่อนนะคะ ทุกคน เราก็จะได้ตำได้หมดเลย ปึ๊บออกมาสีเขียวๆแบบนี้มีความหอมและมีความเปรี้ยวนะคะทุกคน พอตำเรียบร้อยหมดแล้ว ตำพริกกับกระเทียมที่เตรียมไว้ให้ละเอียดค่ะ ตำไปเลยค่ะ นี่ตำให้ละเอียดนะคะ มะขามตำประมาณ3รอบนะคะ แล้วแต่ความเยอะของมะขาม พอละเอียดปุ๊บ นำมะขามที่ตำไว้ค่ะ ปึ๊บ ใส่ลงไปเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตำค่ะ ตำพริกกระเทียมนะคะ ใส่กะปิด้วย นี่เป็นกะปิใต้นะคะ รสชาติจะไม่เค็มมากนะคะ ทุกคนใส่ไปประมาณนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วตำให้ละเอียดเข้ากันเลยนะ พริกนะคะ กระเทียมเนาะ มะขาม แล้วก็กะปิค่ะ ตำให้เข้ากันแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย สูตรนี้นะคะ เราจะใส่หมูสับนะคะ ทุกคน ค่อยๆตำค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เข้ากันเสร็จปุ๊บเราจะใส่หมูนะคะ สูตรของแม่ส้มจะใส่หมู แล้วก็ตำหมูลงไปในนี้เลยนะคะ ยังกินไม่ได้นะทุกคน อันนี้หมูมันยังดิบอยู่ค่ะ เราก็ตำลงไปคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน สูตรนี้นะคะ จะทำให้เนื้อของส่วนผสมเข้ากันดีและอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่หมูไปแล้วจะตำยากนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนมันจะหนืดๆค่ะ พอเราตำเข้ากันดีเสร็จตักออกมาใส่จานนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตักมาใส่จาน ใส่กระทะ ใส่น้ำมันมะพร้าวเล็กน้อย ผัดค่ะ จนหมูสุกแล้วก็น้ำพริกมีความแห้งแล้วก็หอมนะคะ ต้องคนผัดอยู่ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ทานกับผักที่ชอบนะคะ ทุกคน แล้วก็ไข่ต้มได้เลย อร่อยมากน้ำพริกมะขามอ่อนหมูสับค่ะ